พี่ครับพี่ พี่หยุดก่อน
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ทำเงินหล่นนะครับ
จริงด้วย พี่ขอบใจน้องมากนะ
ลองนับดูก่อนนะครับว่าครบไหม
ครบค่ะ ขอบใจน้องมากๆเลยนะ พี่ให้ ถือเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพี่
ผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับเรื่องแค่นี้เอง รถมาแล้วผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวไปไม่ทันเวลา สวัสดีครับ ผมมาขอสมัครงานครับ
เออ แล้วเธอมาสมัครตำแหน่งอะไรล่ะ
ผมมาสมัครตำแหน่งพนักงานขายครับ
ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ไหน ฉันขอดูเอกสารเธอหน่อย
นี่ครับ
อะไรนะ นี่เธอจบแค่ม.3 เองเหรอ
ใช่ครับ
นี่เธอได้อ่านคุณสมบัติที่เขาประกาศไว้ไหม ว่าตำแหน่งเนี้ย เขารับคนที่จบป.ตรีเท่านั้น เธอจบแค่ม.3 ไม่มีความรู้อะไร จะทำอะไรได้
คุณครับ ถึงผมจะเรียนจบแค่ม.3 แต่ผมก็มั่นใจนะครับว่าผมจะสามารถทำงานในตำแหน่งนี้ได้ ยังไงคุณก็ช่วยให้โอกาสผมได้ลองทำดูได้ไหมครับ
ฉันคงรับเธอเข้าทำงานไม่ได้หรอกนะ เพราะที่เนี่ย เขารับคนที่มีวุฒิการศึกษาสูงๆเท่านั้น ยังไงเธอก็กลับไปซะ ส่วนใบสมัครเนี่ย เดี๋ยวฉันเก็บไว้ให้แล้วกัน
ครับ ยังไงคุณก็ช่วยพิจารณาให้ผมด้วยนะครับ
เออ ไปได้แล้วไป
นี่น้อง
อ้าวพี่
น้องมาทำอะไรแถวนี้หรอ
คือ ผมเข้ามาสมัครงานที่บริษัทสู้โว้ยนะครับ
แล้วบริษัทเขาว่าไงบ้างอะ
เขาบอกว่าผมเรียนจบแค่ม.3 ผู้จัดการเขาก็เลย ไม่รับผมเข้าทำงานครับ
ผู้จัดการ วันนี้ผู้จัดการเดียไปดูงานที่ต่างจังหวัดนี่ งั้นน้องตามพี่มานะ
ไปไหนแล้วครับ
ตามมาเถอะนะ
คิดจะมาสมัครงานตำแหน่งเดียวกับฉันเหรอ สวัสดีค่ะ ฉันมาสมัครงานตำแหน่งฝ่ายขาย คุณเป็นผู้จัดการใช่ไหมคะ
ฉันไม่ใช่ผู้จัดการ แต่ฉันเป็นเจ้าของของที่นี่ คุณมาสมัครตำแหน่งฝ่ายขายบริษัทเราใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน ใช่ค่ะ ฉันมาสมัครงานตำแหน่งฝ่ายขาย ฉันยินดีมากเลยนะคะ ที่ท่านประธานลงมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง
เชิญทางนี้หน่อยค่ะ ผู้จัดการที่สัมภาษณ์คุณ ใช่คนนี้หรือเปล่าคะ
ก็คนนี้แหละครับ หรือที่จริงแล้วคุณไม่ใช่ผู้จัดการที่นี่
เออ พอดีฉันแค่แกล้งน้องเขาเล่น หยอกกันเล่นขำๆค่ะ
งั้น จะรับคุณเข้าทำงานค่ะ คุณเอาเงินเดือนไปเลย40,000พรุ่งนี้คุณมาเริ่มงานได้เลยนะคะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับฉันเข้าทำงาน
คุณคะ ฉันพูดเล่น แค่หยอกคุณเล่นนะคะ ขำๆ
ท่านประธานคะ ทำไมถึงล้อเล่นกับฉันแบบนี้ล่ะคะ
ที่คุณยังล้อเล่นกับเขาได้เลย ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ตลกไหมล่ะคะ เขามาสมัครตำแหน่งเดียวกันกับคุณ คุณก็ควรสู้ด้วยการสัมภาษณ์งานสิ ไม่ใช่ใช้วิธีสกปรกแบบนี้ มันสมควรแล้วเหรอ
แต่ฉันมีวุฒิสูงกว่าเขา การแต่งตัวก็ดูดีกว่าตั้งเยอะ แล้วอีกอย่างเขาจบแค่ม.3 เองนะคะ ท่านประธานจะรับคนที่จบม.3 มาทำไมคะ
บางครั้ง การศึกษาไม่ได้ขัดเกลาให้คนแบบคุณเป็นคนดีหรือสูงส่งมากกว่าเขาหรอกนะคะ ฉันว่า มันอยู่ที่นิสัยของคุณมากกว่าค่ะ
นี่หลอกด่าฉันเหรอคะ
และตอนนี้ฉันก็อยากรู้ว่าคุณจะให้ยามมาลากคุณออกไป หรือคุณจะออกไปเองคะ ออกไปได้แล้วค่ะ
นี่
เชิญค่ะ คุณ ฉันตัดสินใจแล้วค่ะ ฉันจะรับคุณเข้าทำงาน
แต่ผมจบแค่ม.3 เองนะครับ
ฉันบอกคุณแล้วไง วุฒิการศึกษาไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนดีกว่าใคร ฉันอะเลือกคนที่นิสัยจริงๆ งั้นพรุ่งนี้คุณมาเริ่มงานได้เลยนะ
ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ